สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำรถเข็นแมนนวลรุ่นใหม่ที่มีเบาะใหญ่พิเศษ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถเข็นแมนนวลรุ่นนี้มีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ รถเข็นแมนนวลรุ่น CM-102ME เป็นรถเข็นแมนนวลที่มีเบาะใหญ่พิเศษ ช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้ป่วย ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีปัญหาในการเดิน พับเก็บพกพาใส่รถไปใช้งานข้างนอกได้ค่ะ วัสดุโครงสร้างของรถเข็นแมนนวลรุ่น CM-102ME ทำจากคาร์บอนสตีลที่มีคุณสมบัติแข็งแรง เหนียวทนทาน เคลือบสีอุตสาหกรรมป้องกันการเกิดสนิม รองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้สูงสุดถึง 100 กิโลกรัมค่ะ ตัวเบาะรองนั่งมีความกว้างกว่ามาตรฐานกว้างถึง 50 เซนติเมตร ลึก 42 เซนติเมตร ทำให้ผู้ใช้งานนั่งสบายไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ ล้อหน้าขนาด 7 นิ้วและล้อหลังขนาด 23 นิ้ว เป็นล้อยางตันทั้งล้อหน้าและล้อหลังทำให้สามารถใช้งานได้ทุกสภาพพื้นผิว ไม่ต้องกลัวรั่ว ไม่ต้องเติมลม ใช้งานได้ระยะยาวเลยค่ะ และเนื่องจากตัวล้อหลังมีขนาด 23 นิ้ว เป็นล้อหลังขนาดใหญ่ ทำให้ตัวผู้ใช้งานสามารถใช้มือจับวงล้อ หมุนล้อไปได้เองเมื่อไม่มีผู้ดูแลอยู่ด้วยนะคะ อีกทั้งยังมีผู้ดูแลช่วยเข็นได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับความปลอดภัยด้วยเบรกมือถึง 2 จุดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเบรกมือห้ามล้อทำให้ผู้ใช้งานสามารถใช้เบรกล็อกล้อหรือหยุดรถได้ขณะที่ต้องการ และเบรกมือบริเวณคนช่วยเข็นนะคะ ผู้ดูแลสามารถหยุดรถได้ทุกครั้งที่ต้องการหยุดค่ะ อีกทั้งยังมีตัวเข็มขัดนิรภัยนะคะ ช่วยรับตัวผู้ใช้งานไม่ให้หลุดหรือหล่นไปจากตัวรถค่ะ การพับเก็บทำได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่พับที่บังเท้าทั้งสองข้างขึ้นนะคะ ใช้มือดึงเบาะรองนั่งขึ้น แค่นี้ก็สามารถพับเก็บพกพายกใส่รถไปใช้งานนอกบ้านได้ค่ะ สำหรับจุดเด่นของรถเข็นแมนนวลรุ่น CM-102ME นะคะ เป็นรุ่นที่มีเบาะใหญ่พิเศษนะคะ มีขนาดเบาะกว้างถึง 50 เซนติเมตร รองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้ถึง 100 กิโลกรัม มาพร้อมกับล้อหลังใหญ่ ผู้ใช้งานใช้มือหมุนล้อได้ พับเก็บง่าย พกพาใส่ท้ายรถออกไปใช้งานนอกบ้านได้สะดวกค่ะ ขอบคุณค่ะ